ค่ะสวัสดีค่ะ SaveCoinThai SaveCoinThai นะคะ ID Line นะคะ @savecoin นะคะ เรามาแพ็คของกันต่อในช่วงบ่ายนะคะ จากบน Line Official นะคะ วันนี้มีหนึ่งรายการนะคะ ขอขอบคุณคุณจิรัชยานะคะ สั่งเหรียญพญาครุฑ ปี 2522 นะคะ 5 เหรียญค่ะ 2 3 4 5 5 เหรียญนะคะ ใบเสร็จรับเงินค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ